อยู่ตรงบันไดอ่ะ
โอ้โห ป่าเหี้ยอะไรของมึง ไป ไปหลบหลบทาง
สวัสดีนะพี่ดี
ดูลูกกู
ดีวะ
ฮะ นี่หนึ่ง
เฮ้ยหลายตีนะเนี่ย
อ้าวเหรอกูลงเศรษฐีนะ
เออ
ลงกลางผมลงกลางนะพี่
กูถ่ายอะไรของกูเนี่ย
เกม
อะไร
ฟาเรียงฟาเรียงมี
สองเกม
ฟ้าเรื่องมีคนมาดิ
มีมี
เออสองทุ่มครึ่งงานต้องไปแข่ง
ประมาณแถว
Watch out! Watch out!
ใครมันอาจมาลงโคชิงกี้
พี่โก้พี่โก้
หืม
แคปชั่น ว่าตรง
เฮ้ยเหี้ยไม่ตาย
แคปชั่น
อะไรวะเดี๋ยวค่อยคุย
โอเค
เสียงมันจะท้อน
แล้วมันไปบ้านนี้แล้ว
Watch out
แป๊บนึง ลงรถไม่คนเหรอ
ตัวเดียวตัวเดียว
มาได้ยินแล้ว
แต่มันมีเพื่อนด้วยว่ะ
มาหน้าเบียร์แล้วพี่มาหน้าเบียร์แล้วพี่ไม่ขึ้นสามชั้น
มัน
ใช่อยู่ขอบใช่ใช่อยู่ขอบกำแพงสามชั้นมันจะเข้าสามชั้น
ปล่อยผ่าน
อยู่หลังสามชั้นนะหลังกำแพงสามชั้นเข้าสามชั้นแล้ว
โอเคพี่จะรอปลาระเบิดใส่มัน ทำไรอ่ะอย่าปลาตายด้วยกันนะ
แล้วที่เหลือเราเห็นแค่ตัวเดียวเองนะเว้ย
เออ มันอยู่ชั้นหนึ่งไม่ใช่เหรอเดียว
สอง
สอง
ชั้นสามมันอยู่ตรงบันไดอ่ะ
โอ้โห
ปลาเหี้ยอะไรของมึง ไป ไปหลบหลบทาง
สวัสดีนะพี่ดี
สวัสดีครับ ดูลูกกู
โอ้เดี๋ยวยัดระเบิด
อย่าอย่าไปสี่ลูกตัวเดียว
มันอยู่ตรงนี้เนี่ยดิตรงตรงร่องบันไดอ่ะ
มันปาเข้าไปหาไม่ได้
ไม่งั้นกูกับไอเดียไปช้าดีกว่างั้นอ่ะ
วันนี้ซ้อมทีม
แต่มึงข้ามได้ไหมล่ะเพื่อนที่เหลือไม่เห็นนะบอกก่อน
พี่ดิพี่รอแป๊บพี่ออกมาขวาวะ ไปสมองขวาอยู่ไปสมองขวาอยู่พี่มาทางบ้านระเบียงพี่มาทางบ้านระเบียงเราสมองแตก เอายัง
เอาเลยปะ
เฮ้ยอยู่ชั้นสองแล้วอยู่ชั้นสอง
เดี๋ยวไม่
ดาว
เออกูขึ้นไปซ้ำ กลางเมืองเขาไม่ปะทะกันเลยนะ
เฮ้ยมาแล้วเศรษฐีมาแล้ว
พี่ตามมันตรงไหนอ่ะ
แล้วมันตกอยู่ข้างล่าง
ไม่มีหมวก
ชั้นอยู่ตรงไหนก็
สามชั้นเอ้ยเดี๋ยวกูปาให้ครับ
อ๋อพี่หมดใจอีก
เหี้ยมันนิ่งกันหมดเลย
Enemies ahead!
ไหนวะสัก
ยัด
เอาเอาเออ
กลางได้นะเว้ยมันมีแค่สามตัว
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกูโคบหลังคาให้เดี๋ยวกูโคบหลังคาให้
พี่เอาไงพี่พร้อมยัง
แป๊บ
ลอยโก้ขึ้นมาก่อนลอยโก้ขึ้นมาก่อน
แป๊บแป๊บ
พี่โก้พี่โก้ขึ้นหลังคาพี่
กระโดดตามมากระโดดตาม
แนวราบเว้ย
กระโดดตามมา
ยามล็อกบ้านหัวใจให้เรา
โอเคเราออกขวานะ
ขวาขวาสามชั้นนะพี่
นี่นี่
โก้พร้อมยังพร้อมยัง
แป๊บนึงเน็ตให้
เอาไล่สัตว์
ไฮดี
เอาเอาเล่นเลยเล่นเลย
ข้างบนบ้านบ้านฝั่งนี้พี่บ้านตรงข้ามเรา
เก็บกระทะก่อนเพื่อสิริมงคล
โดดข้างบน
ไอไอเบียร์ขึ้นสามชั้นกูจะปีนหลังคาสามชั้นมีตัวหนึ่งเบียร์
Marked a location.
มันมันเล่น smoke อยู่มันเล่น smoke อยู่มันเล่นในใน smoke อยู่
น็อกน็อก
Enemies ahead!
ตรงไหน
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปแล้ว
เขียว
นี่เดี๋ยวกู
ฮะ
เฮ้ยมึงมาหัวใจหัวใจตัวเดียวดิย้ายมาหัวใจก่อนไปไปชาร์จไปชาร์จหลังคาเขียวด้วย
Enemies ahead!
นี่นี่นี่หลังนี้เลยหลังสีส้มเลย
เออ
นี่มันมา
มันโดดมันโดดมันโดด เจ็บเจ็บ
เดียว
เจ็บมาก
Watch out! Enemies ahead!
มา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 
เบียร์มาเบียร์มาน็อกน็อกเบียร์มา
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวสามชั้นมึงไปกักมันดิไปกักสามชั้นแน่
ใช่ที่นี่ก่อน
พี่ซ้ำไม่
ไอตัวที่อาร์น็อกอะอยู่
อ่าได้เดี๋ยวพี่ซ้ำให้ก่อน
อ่าไม่ได้ซ้ำเลยนะตัวนั้น
อ่าใช่มันอยู่แถวนี้อาร์มเหลือตัวเดียว
Watch
out!
มาโก้โก้ไอ้ให้อาร์มมาแล้วมึงค่อยเล่นโก้
โก้เห็นโก้เห็นยัง
เห็นแล้วกูยิงฟรี
ไอ้ไอ้ได้สวยหมด
หมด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 
ถ้าอยากได้ยินเสียงเกมอ่ะเสียงจะไม่สะท้อน
ทุกคนลืมกู
เฮียมึงไม่มาสัตว์
แต่กูจะลาออก
เป็ดอัพเป็ดอัพ
เหี้ยเฟสนี่มึงเจอกูแน่สักคนกี่
เจอโยดาดมควันยิงนะอย่าร้อง
เมื่อวานเมื่อวาน
แล้วเรามีรถอะไรปะเนี่ยมีใครหา
ดาเซียให้
มีดาเซียอยู่บ้านขวามืออาร์มอะมาเปลี่ยนได้นะ
เปลี่ยนทำไมนี่กระดาษเซีย
โก้เบียร์เล่นบ้าน
Enemies ahead!
อยากฟาร์มอ่ะ
เหี้ยรถกูดิฟเฮ้ยตรงนี้มีดาเซียดับนะเว้ยมาฟ้า
เฮ้ยมีเออมีแม็กเทพสไนนะเก็บเสียงสไนแล้วก็คูณแปด
พี่มันอยู่หลังคา
Enemies ahead!
บ้านเหินว่ะผมจะเอาพลังพี่เอ็นนี่เอ็นนี่
เออเหี้ยแม่ไม่รู้จะขออนุญาตจ่อล้อนะ
โอ้โหหมดเลยเขาเล่นเล่นฝั่งนี้
ฝั่งฝั่งมาส้มมันมีทุกหลัง
ไม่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 ใส่ใส่
<laughs>
มีคนคอมเมนต์บอกว่า
สามสิบคิวเกินไปสามสิบคิวก็เกินไปบางที
มีคนคอมเมนต์บอกว่าไปฉีกสัญญาโทนี่มาสามแสนแล้วพี่
อืม
พี่พี่เราพี่บ้านเหมือนบ้านเหมือนบ้านมาเนี่ยมันอ๋อมันยิงคัน
Enemies ahead!
ใช่ครับผมเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮียมีรถมาอาม จบแล้วอามโดดไปโดด
เฮียไม่ได้ยิน
มันจะโดด
มันจะโดด
ทำไมเบียร์เบียร์ไม่เห็นไม่เห็นตอนแรกอ่ะพี่โก้
ทางเดิมทางเดิมเบียร์
เห็นแล้วพี่
หลังแตก
เฮ้ยพี่เราเป็นนายพลทหารป่าเดินออกหาล่าเหยื่อกัน
ไปเดี๋ยวเองไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่โคบให้
ไม่เอาพี่ดี
เฮ้ยมีรถลงจากเนินมา
มาแล้วพี่มาแล้วพี่มากี้มา
พี่พี่ขอแนวได้ปะดามจะไปจ้วงมัน
ได้
Enemies ahead!
พี่ขอร้อยพี่
เฮ้ยเฮียมันเล่นกับสโมก เฮ้ยวงเราไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นนะ
โอ้ถ้าไม่ติดว่าวงเรานะมึงโดน
เออ โหดจัด
น็อกน็อกหนึ่งพี่โก้
Enemies ahead!
โอ้ยเฮียปีหน่อยก็ไม่ได้ มันอยู่ในสโมกอาร์ม
ก็ได้รถ
I got supplies.
เฮ้ยมีรถมา
Watch out!
เฮียมีรถมาชน
ชน
รอก่อนรอก่อนไอ้ไอ้เบียร์ช่วยเพื่อนหน่อย
เบียร์ดูได้
Enemies ahead!
การบันไดได้นะ
ตายไอ้ล้มหนึ่ง
สวยสวยให้เบียร์เติมเลยนะพี่
มีสามตัวมีสามตัว
ให้ไปเติมเลยเปล่า
ได้
มันอยู่ตรงไหนอะไม่บอกเพื่อนนะ
เออห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก เอ้ยบันไดตัวหนึ่ง
จะน้อยอีกตัวหนึ่งน้อย
ล้มอีกหนึ่ง
น้อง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 
หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยปักกี้มา
เฮ้ย
เฮ้ย พี่โก้ตรงนี้
ไปว่ะ
ขึ้นพี่โก้ตรงนี้มีสโมคขึ้น
Enemies ahead!
เก็บของก่อนนะจ๊ะ สู้ๆนะจ๊ะสู้ๆนะจ๊ะ
ตายตายหมดตายหมดตายหมดที่อะไร
สู้ๆนะจ๊ะ
พี่โก้หน้าหิน
ก่อนนะจ๊ะ
Enemies ahead!
สู้ๆนะจ๊ะเก็บของอยู่นะจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่เคลียร์หมดแล้วไม่ไม่ไม่เคลียร์หมดแล้วพี่ มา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 
สู้ๆนะจ๊ะ สนับสนุนหน่อยนะครับ
โก้ไปได้นะได้ได้พี่ ไปปะ
โอ้ยเบียร์มัน
พี่ล็อกล็อกให้เบียร์หน่อยล็อกให้เบียร์เอาพี่เดี๋ยววิ่งมาก่อนเดี๋ยววิ่งมาก่อน
มันมีคนบ้านตรงหิน
ไม่ตรงหินเบียร์เคลียร์แล้วพี่พี่หมดแล้ว
เคลียร์เบียร์เล่น
เล่นเลยครับเล่นเลยครับ
บ้านนี้มันหัวกันยับเลยว่ะพี่
เอาเลยครับเอาเลยครับเฉยๆครับไม่ทำ
มันยิงกันตรงไหนอยู่ไม่รู้อ่ะพี่โก้
เมื่อกี้มีคนเดียว
มีคนใช่ปะ มีคน
ใครปาอะไรมาครับ
น่าจะมี
ตัวจะ
เฮียตกรถเฉย
ไม่เห็นไม่เห็นเลยพี่โก้พี่ดูพี่ดูให้หน่อยดิว่ามี smoke ว่ามี smoke มีคนขับเข้า smoke ขวาพี่เห็นปะพี่เห็นปะ
ขออยู่ด้วยครับ
Enemies ahead!
เฮ้ยพี่บ้านฟ้ามีพี่
ไอ้ smoke ขวา
I got supplies.
พี่พี่เอารถไปเล่นละ
พี่รถอยู่ไหนวะ
เออรถอยู่ด้านล่างคนละคันเลย
ก็เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวพี่ smoke หน่อยดิเดี๋ยวจะวิว smoke หน่อยดิเดี๋ยวจะ smoke พี่โก้ smoke พี่โก้เดี๋ยว
นี่นี่เล่นตรงนี้ตรงนี้อาร์มเล่นตรงนี้ตรงที่
พี่เบียร์หน่อยเดี๋ยวจะไปวิวรถ
พี่เราดักบ้านมาฟ้า
ในวง
บ้านมาฟ้ามี
น้ำมันหมดน้ำมันน้ำมันหมดเดี๋ยวเอากี้ไป
สู้ๆนะครับ
ครับ
ห้องน้ำเจ็บห้องน้ำเจ็บ
ให้มีหินเล่นได้ว่ะ
เบียร์ไม่ได้ตรงนั้นทำไมดิ
อาร์มอาร์ม ข้างหลังรถมีดอก
พี่เบียร์รถฉีกไปเลยพี่เบียร์เอารถฉีกไปข้างหลังมันไอ้
ในหน้าหน้าหน้ารถพี่โก้จะมองข้างรถอ่ะ
สู้ๆนะ
เอ้าโอ้โหไม่ขอมีนี่ร่วงรถเฉยร่วงรถเฉย
ครับ
พี่โก้ดึงเดินดึงเดินไม่ได้แล้วพี่ดึงเดินไม่ได้แล้วพี่
สู้ๆนะครับ
ไม่ตาย
โก้ขวามาตัวหนึ่งพี่โก้ขวามาตัวหนึ่งพี่สวยสวยเดี๋ยวน้องพี่
หลังกูมาหลังกูมา
เดี๋ยวน้อง เคาะมินิผมร่วงรถเลยผมร่วงรถเลย โก้ขวาพี่มีตัวหนึ่งนะพี่
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังไงอา เรียบร้อยหมด
หลังมาเต็มเลย
เดี๋ยวตัวเดียวพี่โก้ ต้องฆ่าแล้วล่ะพี่ตรงนั้น
ตรงตรง airdrop แน่เลย
ไอ้อาร์มเคาะไปแล้วพี่ตรงนั้นตัวนึง เช็คขอบขอบ ข้าง buggy ป่ะพี่โก้ขวา
กี้ป่ะพี่โก้ขวามือ
ไม่มีไม่มี
ใช่เหรอ ดูงานดีดู
งานดี
เดี๋ยวขับรถหาให้
หมดปั๊มยาทุกคน
มันปั๊มยาอยู่ด้านนอกเหรอ
ใช่เปล่า
ใช่เปล่า
พี่ดีพี่ดีเราไล่หลอกต่อ
<laughs>
เฮ้ยมันได้ได้ไงวะเนี่ย
เยี่ยผมโดนเยี่ยผมโดนแม่ง
อะไรวะ
ล่วงบักกี้เฉยเคาะล่วงบักกี้เฉยแม่ง
จะไม่ได้ได้ไงอะครับก็ยิงไป
พี่เบียร์ไม่ได้ตัวอาร์มเฉย ว่าอยากจะไปยิง
เฮ้ยพี่ดูดิห้าคิว damage สองร้อยห้าคิว damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์โคตรที่โคตรที่
ภูมิใจหรอภูมิใจหรอ ก็แค่นี้แหละ
อะไรวะ
Calling out Mayday.